Pull my heart out of my chest.
สวัสดีค่ะสิริเป็นตัวแทนจากเต็นท์รถมือ 2 ของ KATAI CAR นะคะ วันนี้มีรถมานำเสนอ 1 คันค่ะ เป็น NISSAN X-TRAIL Hybrid ปี 2016 เดี๋ยวเราไปชมภายนอกและภายในของเขากันเลยนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight เป็นแบบ LED ถัดมากระจังหน้าแบบโครเมียมค่ะ ตัดด้วยสีฟ้า เดี๋ยวเราไปชมด้านในของเขากันเลยนะคะ แล้วเราก็มาชมภายในกันเลยนะคะ ภายในของเขาเป็นสีครีม ตัดด้วยสีดำ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าทั้งคัน พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และวิทยุนะคะสามารถรองรับ USB และ AUX ได้ ระบบแอร์และระบบเกียร์เป็นระบบออโต้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันด้วยค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องเบนซินขนาด 2,000 ซีซี เป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับรถคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถดูรถเพิ่มเติมได้ที่ www KATAI CAR และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it.